ตอนหัวค่ำก็ตกกันมาเพื่อให้ ความร้อนหายไป เมื่อคืนก็ตกตอน ตี 5นะครับ ก็ตื่นมา ตามสภาพหน้าที่การตกเป็นหน้าที่ของฝน หน้าที่การเปียกฝนก็เป็นหน้าที่ของเรา วันนี้พี่น้อง พันธมิตร พี่น้องคปท.พี่น้องกปส.เดิมเนี่ย ถึงตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวแทนคปท.ก็แล้วกัน ในภาคอีสานโทรมาหารือ ประมาณ คุยกันอยู่นานนะครับวันนี้โทรมา3สาย3จังหวัด มีร้อยเอ็ด มี ขอนแก่น แล้วก็มี โคราชโทรมาหารือว่า25 26นี้ ทางนักโทษที่ไม่เคยติดคุก จะเดินทางไปโคราช ทางคปท.ในภาคอีสาน เขาหารือกันว่าอยากจะไปต้อนรับ ด้วยสภาพ ถือป้ายไปต้อนรับ ทางกรุงเทพคิดว่าไง ตั้มคิดว่าไง ผมก็เลยบอกว่าการแสดงออกทางการเมืองเป็นสิทธิ์เบื้องต้นตามรัฐธรรมนูญ ก็อยู่ที่พี่น้องจะแสดงออกแต่ขออยู่ในกรอบของกฎหมาย เขาก็บอกว่างั้นก็โอเคจะได้นัดหมายหารือกันว่า25จะไปต้อนรับนักโทษหนีคดีทักษิณชินวัตรให้สมเกียรติ ส่วนสถานที่นัดหมายนี่ เดี๋ยวเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งดังนั้นพี่น้องอีสาน ถ้าอยากจะไปต้อนรับทักษิณสไตล์คปท.ก็เดี๋ยวรอฟัง การนัดหมายจากพี่น้องทางโคราช นะครับก็คงไปแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ว่าทักษิณไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว นี่ นัดหมายเสียงดังๆไว้ก่อนเพราะตอนไปเชียงใหม่ พี่น้องเชียงใหม่ก็ถามนักข่าวก็ถามตำรวจก็ถามทหารก็ถามว่าคปท.เอายังไงจะไปต้อนรับไหม ไอเราก็บอกว่าก็แล้วแต่พี่น้องคปท.ที่เชียงใหม่เพราะคปท.อยู่ตรงนี้ก็ยังใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเคลื่อนไหว แต่พี่น้องอีสานเขาไม่ยอมเขาบอกว่าไหนๆก็มาถิ่นอีสานมาโคราชแล้วก็ขอต้อนรับให้สมเกียรติหน่อยดีไม่ดี ก็คอยติดตามให้กำลังใจพี่น้องที่โคราช วันนี้ได้ข่าวใหม่พี่น้องครับ เป็นข่าวที่ นั่งคำนวณคิดไปคิดมาผมยังอึ้งสรุปสุดท้ายที่ภูมิธรรมออกมา act art acting action เกินหน้าที่ไม่ใช่แค่ปกป้องยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่มันกลายเป็นว่าปกป้องผลประโยชน์ทับซ้อน แหล่งข่าวคนสำคัญ ในกระทรวงพาณิชย์นี่ผมปล่อยไปหลายตัวนะ ตัวแรกปล่อยเข้าไปคาบข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลก็คาบคำสั่งของ <laughs> นี่มาให้ นี่ก็ปล่อยไปทุกกระทรวงนะ ก็เอาเอกสารเอาข้อมูลมาบอกว่าคุณตั้ม คือข้าราชการในสังกัดกระทรวงพาณิชย์เขาก็งงว่าทำไมทำแบบนี้ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ข้าวที่ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ไปตรวจที่โกดังสุรินทร์บอก10 ปีข้าวเน่าหมดแล้วไม่ได้เรียงกันแบบนี้ แต่ภูมิธรรมไปข้าวเรียงสวยมากอย่างที่อาจารย์กบบอก ข้าวมันเรียงสวยมาก ความหมายก็คือว่าก่อนหน้านี้ มีการตรวจนับข้าวและมีการตรวจผลรายงานการรับข้าวสารเข้าไปเก็บในโกดัง ว่าเป็นข้าวชนิดไหนแบบไหนอะไรยังไง ผลการไปตรวจ พบว่าที่ผ่านมา ข้าวที่เข้าไปในโกดังไม่ตรงกับรายงานที่ส่งมา มันข้าวมันคนละชนิดข้าวมันคนละคุณภาพ ข้าวมันคนละแบบ พูดง่ายๆมันมีการสวมสิทธิ์ข้าว เมื่อมีการสวมสิทธิ์ข้าวข้าวไม่ตรงคุณภาพเก็บไม่ได้มาตรฐาน มันก็มีหน่วยงานรัฐ ไปยื่นฟ้องใคร ยื่นฟ้องบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งซึ่งวันนี้ คุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ามีบริษัทเอกชนชื่อดังระดับโลก เป็นบริษัทที่ คอยตรวจคุณภาพข้าว ก่อนที่จะเอาไปเก็บในโกดังหลวงโกดังหลวงก็คือความหมายคือว่าโกดังที่อยู่ตามแต่ละจังหวัดนั่นแหละเป็นโกดังเอกชนแต่หลวงเป็นคนเช่าเขาก็ถือว่าเป็นโกดังหลวง มีบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทชื่อดัง รู้ชื่อด้วยนะ คุณภูมิธรรมเองก็ระบุชื่อ ในโพสต์เฟซบุ๊กวันนี้ ระบุชื่อเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ควรเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวหมายมันมาถึง <laughs> มีบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง เป็นผู้ ตรวจคุณภาพข้าวตามมาตรฐานสากล แต่พอไปดูรายงานย้อนหลังไอ้บริษัทนี้ก็ถูกฟ้องเพราะว่าเขียนรายงานไม่ตรงกับที่ข้าวเขาไปเก็บ ก็บริษัทเอกชนที่ยิ่งลักษณ์เป็นคนจ้างมาไง ก็คุณจ้างบริษัทเอกชนมาเพื่อเปลี่ยนหลักฐานใช่ไม่ใช่ ไอ้นี่ถามเขาว่าใช่ไหม เพราะว่าหน่วยงานของรัฐเป็นคนยื่นฟ้องหลังจากที่มีการตรวจและพบว่าโครงการรับจำนำข้าวโกงแม้กระทั่งสวมสิทธิ์ข้าว ก็มีการตรวจทุกโกดังกลายเป็นว่าบางโกดัง ข้าวที่รายงานโดยบริษัทเอกชนนั่นแหละไม่ตรงกับสิ่งที่รายงานเข้ารัฐมา สมมุติ สิ่งที่รายงานเข้ามารัฐว่าโกดังที่บริษัทนี้เก็บข้าวเหนียว พันนี้พันนี้แต่พอไปตรวจกลายว่าโกดังที่บอกเก็บข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเจ้า ชนิดนี้ชนิดแตกต่างกันอีกแสดงว่า มันมีความผิดปกติของบริษัทที่ตรวจรับข้าวใช่ไม่ใช่ คุณภูมิธรรมมาพูดทำไมวันนี้มาเขียนทำไมบอกว่ามีบริษัทเอกชนชื่อดังระดับโลก เป็นคนตรวจรับข้าวตามมาตรฐานโลก คุณกลับไปดูรายงาน ที่มันแปลกก็คือว่า บริษัทสองบริษัทสองโกดังที่อยู่จังหวัดสุรินทร์สตง.เคยบอกว่าข้าวมันทรุดมันล้มจนตรวจนับไม่ได้ข้าวเน่าไปแล้ว แต่วันนี้ข้าวคุณภาพดีข้าวเน่าไปแล้ว องค์การคลังสินค้า ก็ไปยื่นฟ้อง เรียกค่าเสียหาย ว่าโกดังที่เก็บน่ะไม่ได้มาตรฐาน พร้อมทั้งยื่นฟ้องไว้บริษัทเอกชนที่ทำการตรวจข้าวก่อนเข้าโกดัง ต้องอย่าลืมนะ การ ตรวจข้าวก่อนเข้าโกดังกับการจำหน่ายข้าวมันคนละส่วนกัน ตรวจก่อนเข้า แล้วก็การจำหน่ายมันเป็นคนละส่วน การจำหน่ายเป็นหน้าที่ของรัฐ การตรวจก่อนเข้าเป็นหน้าที่ของรัฐแต่รัฐให้บริษัทเอกชนมาทำการตรวจโดยรัฐว่าจ้าง กลายเป็นว่าบริษัทเอกชนเขียนใบตรวจข้าวก่อนนำไปเก็บไม่ตรงตาม สิ่งที่เอาไปเก็บ ไอ้สองบริษัทนี้ เคยถูกประมูล ด้วยบริษัทของตัวเอง